มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ
มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนการสร้างตารางค่าความจริงกันนะคะการสร้างตารางค่าความจริงกรณีที่หนึ่งก็คือถ้ามีประพจน์อยู่สองประพจน์เราสามารถสร้างตารางค่าความจริงได้ทั้งหมดกี่กรณีมาดูกันนะคะถ้า P เป็นจริงในกรณีที่ P เป็นจริงถ้าเราสร้างเป็นแผนภาพต้นไม้ใช่ไหมคะมันจะให้ค่าความจริงได้สองอย่างก็คือจริงหรือเท็จในกรณีที่ P ให้ค่าความจริงเป็นจริงเราก็จะ Q ก็อาจจะให้ค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ถูกไหมคะในกรณีที่ P ให้ค่าความจริงเป็นเท็จ Q อาจจะให้ค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถสร้างได้เป็นจริงจริงแล้วก็จริงเท็จแล้วก็เท็จจริงแล้วก็เท็จเท็จทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่กรณีด้วยกันนะคะก็เอามาเขียนครูกำหนดตารางนี้เป็นตัว P ตารางนี้เป็นตัว Q นะคะ P เป็นจริง ถ้า P เป็นจริงใช่ไหมคะถ้า P เป็นจริง Q อาจจะเป็นจริงโอเคไหมคะในกรณีที่ P เป็นจริง Q อาจจะเป็นเท็จเพราะฉะนั้นเราก็ได้จริงกับเท็จในกรณีที่ P เป็นเท็จ Q อาจจะเป็นจริงเพราะฉะนั้นก็จะได้เท็จกับจริงกรณีที่ P เป็นเท็จ Q อาจจะเป็นเท็จก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ P อาจจะเป็นเท็จก็ได้โอเคก็ได้เท็จกับเท็จโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดสี่กรณีอ่ามาดูตัวอย่างเขาให้ประพจน์เชิงประกอบมาว่า P แล้ว Q แล้วนิเสธ P และนิเสธ Q ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีทั้งหมดสองประพจน์ก็คือ P กับ Q เราก็เขียน P Q เรารู้อยู่แล้ว P ก็ถ้า P ก็ประพจน์แรกก็เป็นจริงสองกรณีเท็จสองกรณีใช่ไหมคะกรณีที่ P เป็นจริง Q จะได้จริง P เป็นจริง Q อาจจะได้เท็จหรือ P เป็นเท็จ Q อาจจะได้จริงแล้วก็เท็จ Q อาจจะได้เท็จโอเคไหมคะทีนี้เราก็มาสร้าง P แล้ว Q นะคะ P แล้ว Q เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วถ้าข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จก็จะเป็นเท็จนอกนั้นก็เป็นจริงโอเคไหมคะต่อไปคำว่านิเสธนิเสธ P เราจะมาทำตัวนี้กันนะคะนิเสธ P นิเสธ P ก็คือ P เป็นจริง Q ก็ต้องเป็นเอ้ย P ก็ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะ P ก็เป็นเท็จ Q อันนี้เศษ P ก็เป็นเท็จ อันนี้ก็เป็นเท็จ อันนี้ก็เป็นจริง เป็นจริงมาจากล็อกนี้นะคะเห็นไหมคะ ค่าความจริงจะตรงข้ามกันหมด
ต่อไปเราก็จะมาหานิเสธของ Q นะคะ เพราะว่าเราจะทำตัวเชื่อมนี้นะคะ นิเสธ P และนิเสธ Q เนาะ เราก็จะมาหานิเสธ Q Q เป็นจริงเท็จจริงเท็จ เราก็จะได้เท็จจริงเท็จจริง แล้วเราก็จะเอาสีชมพูนี้นะคะมาเชื่อมกัน แล้วเอามาเติมในช่องนี้เนาะ ก็จะได้อะไรคะ เชื่อมด้วยคำว่าและ เชื่อมด้วยคำว่าและต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริง ถ้าตรงข้ามกันก็จะเป็นเท็จ โอเคไหมคะ ต่อไปเราก็จะได้สีช่องนี้ ต่อไปเราก็จะเอา P แล้ว Q คือช่องสีเหลืองนี้มาเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วกับคำว่านิเสธ P และนิเสธ Q เราก็จะได้เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว ถ้าหน้าจริงหลังเท็จมันจะเป็นเท็จใช่ไหมคะ นอกนั้นจะเป็นจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท็จ ตัวนี้ก็จะได้จริง จริง จริง โอเคไหมคะ ก็ตามนี้
ทีนี้มาดูกรณีที่สอง ถ้ามีสามประพจน์ ถ้ามีสามประพจน์จะเกิดกี่กรณี อ้าว ถ้าประพจน์แรกให้ค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมคะ ถ้าประพจน์แรกค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จ ในกรณีที่ประพจน์แรกให้ค่าความจริง ประพจน์ที่สองอาจจะให้จริงหรือเท็จใช่ไหมคะ ในกรณีที่ประพจน์แรกให้ค่าความจริงเป็นจริง ประพจน์ที่สองอาจจะให้จริงหรือเท็จก็ได้ ประพจน์ที่สามในกรณีที่ประพจน์แรกให้จริง ประพจน์ที่สองให้จริง ประพจน์ที่สามอาจจะให้ค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ มันก็สลับกันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นจริงหรือเท็จ อันนี้ก็เป็นจริงหรือเท็จ เวลาเราเขียนเราก็จะได้อะไรคะ เราก็จะได้เป็นจริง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  อ่า ถ้าอันนี้เป็น P อันนี้เป็น Q อันนี้เป็น R เนาะ อันแรกก็จะได้เป็นจริง จริง จริง ต่อไปอันที่สองก็เป็นจริง จริง เท็จ โอเคไหมคะ ก็มาเขียนตรงนี้เป็นจริง จริง เท็จ ต่อไปก็หมดแล้วเนาะ จริง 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 แล้วก็จริง จริง เท็จ หมดแล้ว ต่อไปก็จริง เท็จ จริง จริง เท็จ จริง ต่อไปก็จริง เท็จ เท็จ เห็นไหมคะ ต่อไปมากรณีที่ประพจน์แรกเป็นเท็จ ประพจน์ที่สองและสามก็จะเป็นเท็จ จริง จริง โอเคไหมคะ งงไหม เท็จ จริง จริง ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเท็จ จริง เท็จ ตามนี้นะคะ จะเป็นเท็จ จริง เท็จ ก็เขียนเท็จ จริง เท็จ ต่อไปกรณีที่สองเป็นเท็จ นี้สองเป็นเท็จ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ จริงหมดแล้วก็มาที่เท็จแล้วก็จริง โอเคไหมคะ ต่อไปก็เท็จ เท็จ เท็จ อ่ะ ก็จะได้เท็จ เท็จ จริง อันนี้ก็เป็นเท็จ เท็จ เท็จ ข้อสังเกตนักเรียนดูนะคะ ข้อสังเกตนักเรียนจะเห็นว่า ประพจน์แรกมันจะเกิดจริงกี่กรณีคะ สี่กรณี แล้วก็เท็จสี่กรณี พอประพจน์ที่สองมันจะเกิดจริงสองเท็จสองจริงสองเท็จสอง เห็นไหมคะ ต่อไปก็ไม่ต้องไปไล่เป็นแผนภาพต้นไม้แบบนี้ก็เขียนได้เลย ต่อไปก็อะไรคะ อันนี้ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จ อันนี้ก็จะได้จริงเท็จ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  กลับไปดูสองกรณีสองประพจน์ของเราเห็นไหมคะ มันจะเป็นจริงสองกรณี ประพจน์แรกแล้วก็ได้เท็จสองกรณี ประพจน์ที่สองก็สลับกันเป็นจริงเท็จจริงเท็จ โอเคไหมคะ สังเกตดูถ้ามีสี่กรณี ประพจน์แรกจะแยกจริงได้ อย่างละสองตัว ประพจน์ที่สองจะสลับกันจริงเท็จจริงเท็จ ถ้ามีสามกรณี ประพจน์แรกจะแยกจริงได้สี่กรณี เท็จได้สี่กรณี พอประพจน์ที่สองก็จะเป็นจริงสองเท็จสองจริงสองเท็จสอง เห็นไหมคะ มันแปดกรณีถูกไหม มันจะแบ่งครึ่งเลยเห็นไหม แบ่งครึ่งตัวแรกเป็น สี่ สี่ ตัวที่สองก็เป็นสอง สอง ตัวที่สามก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น สี่ประพจน์ล่ะ สี่ประพจน์อ่ะ ถ้าของครูมี P Q R S มันจะทั้งหมดวิธีการหาไอ้แปดกรณีมันมาจากสองยกกำลังสามใช่ไหมคะ มีประพจน์อยู่สามตัว เพราะฉะนั้นก็จะหาจำนวนมันได้เท่ากับสองยกกำลังสาม สูตรการหาก็คือมันจะหาได้จากสองยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนประพจน์ จำนวน เมื่อ n เป็น จำนวนประพจน์ เขียนชัดมากเลยเนาะ เมื่อ n เป็นจำนวนประพจน์ ซึ่งจำนวนของประพจน์ก็จะเป็นจำนวนนับ ใช่ไหมคะ คงไม่ติดลบหรอก อ้าว ตอนนี้มีสี่ประพจน์แสดงว่ามันก็จะได้ทั้งหมดกี่กรณีคะ ได้ทั้งหมดสองยกกำลังสี่ก็ได้ทั้งหมดสิบหกกรณี เราก็จะแบ่ง P ออกเป็นเท่าไหร่คะ P ก็จะได้ P ก็จะได้จริงแปดตัว เท็จแปดตัวใช่ไหมคะ ส่วน Q Q ก็จะได้จริงก็ครึ่งหนึ่งค่ะ จริงสี่ตัว เท็จสี่ตัว R ก็จะได้ R ก็จะได้จริงสองตัว เท็จสองตัวใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรคะ S ก็จะได้จริงหนึ่งเท็จหนึ่งสลับกันนะคะ S ก็จะได้จริงหนึ่งตัวเท็จหนึ่งตัวสลับกันอย่างนี้นะคะ โอเคไหมโอเคไหมคะอ่ะตัวครูบังเอาตัวคุณนี้ไปหน่อยตึ๊ด <laughs> ไม่ต้องเอาตัวคนนี้ก็ได้อ่ะอ่าโอเคไหมอ่าต่อไปเรามาดู อันนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะหนึ่งสองสามมี P Q R ก็แสดงว่าต้องเป็นทั้งหมดสองยกกำลังสามก็คือแปดกรณีใช่ไหมคะ ก็จะได้ P แบ่งออกเป็นสี่ตัวใช่ไหมคะเอ้ยจริงออกเป็นเป็นสี่ตัว เท็จเป็นสี่ตัว Q ก็จะเป็นอะไรคะ จริงสองใช่ไหม เท็จสองสลับกันอย่างนี้ ไม่ต้องไล่แผนภาพนะคะ R ก็จะเป็นอะไรคะ จริงเท็จ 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 เริ่มแรกเราก็หา P และ Q ก่อนค่ะ P และ Q หนูก็มองที่ที่ช่อง P กับมองที่ช่อง P กับมองที่ช่อง P กับช่อง Q ใช่ไหมคะ P และเชื่อมด้วยคำว่าและเป็นเป็นจริง กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังจริงก็ไล่หาค่ะ อ่าหมดแล้วนอกนั้นก็เป็นเท็จหมด แค่นั้นเองง่ายๆ ต่อไปตัวเชื่อมทั้งหมดเลย P และ Q แล้วก็ R เราก็จะมองล็อกนี้เป็นตัวที่หนึ่งตัวหน้านะคะ เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วคือ R ก็จะได้อันนี้ใช่ไหมคะ ก็มองกลับคืนตัวนี้นะคะอืมเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วต้องได้หน้าจริงหลังเท็จก็มีอะไรคะ มีอันนี้อันเดียวค่ะ หน้าจริงหลังเท็จถึงจะเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริงโอเคไหม บางคนอาจจะบอกว่าทำไมครูไม่เขียนอย่างนี้ก่อนล่ะ เอา R ไว้ข้างหลัง อ่า แล้วเอา P และ Q ไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ก็ได้ ก็ทำให้เราไม่งงนะคะ โอเคไหม ทำตามลำดับ ต่อไปแบบฝึกหัดนะคะ P หรือ Q แล้ว P แต่ต่อไปครูจะไม่ทำในตารางแบบนี้ ครูอยากเขียนอันเดียวนะ ครูชอบเขียนแบบนี้มากกว่านักเรียน ครูไม่ชอบโยง ที่แบบเขียนซ้ำแล้วงงอะค่ะ เรารู้อยู่แล้วเวลาเราเรียงตัวภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ก็เป็น P ขึ้นก่อนแล้วก็มา Q อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น P แล้วก็เอาเป็นจริงจริงนะ P ครูก็จะเขียนจริงจริง เท็จ เท็จ อันนี้ก็จริงจริง เท็จ เท็จ Q ก็จะได้อะไรคะ Q ก็จะได้จริง เท็จ จริง เท็จ เวลาทำก็ทำในทำตรงส่วนนี้ก่อน ในวงเล็บก่อน ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เป็นเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็คือหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมคะ จะได้เท็จ นอกนั้นเป็นจริง โอเคไหม ต่อไปครูก็จะเอาล็อกนี้ปึ๊บเชื่อมกับล็อกนี้ใช่ไหม ตัวหน้าคือตัว P อยู่แล้ว เชื่อมด้วยคำว่าหรือ ถ้ามีจริงก็ตอบจริงเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของครูก็จะเป็นจริง จริง จริง อ่า อ้าว จริงกูคือไม่เขียน อันนี้เป็นเท็จนะคะ โอเคไหม อันนี้เราก็จะได้ล็อกนี้คือล็อกคำตอบของมันค่ะ จบ แบบนี้ก็ได้ ชอบแบบไหนจัดไปค่ะ อันนี้ครูก็เขียนเหมือนกันค่ะ ดูแล้วมีสองพจน์คือ P กับ Q จากไม่อยากเขียนหลายอัน P หรือ Q และ P หรือนิเสธ Q แบบนี้ก็ได้นะคะ P ก็เป็นจริงจริงเท็จเท็จ Q ก็เป็นจริงเท็จจริงเท็จ P ก็เป็นจริงจริงเท็จเท็จ ต่อไปนิเสธก็คือเอาตัวนี้มาตรงกันข้ามใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เท็จ จริง เท็จ จริง แล้วก็ทำในวงเล็บแต่ละตัวก่อน โอเคไหม ครูเชื่อมด้วยสีฟ้าละกัน เชื่อมด้วยคำว่าหรือเป็นจริง ถ้ามีจริงก็ตอบจริงเลยใช่ไหม ถ้าไม่มีจริงก็ตอบเท็จ ต่อไปนี้ก็เป็นจริง จริง อันนี้ก็เท็จ อันนี้ก็จริง แล้วก็เอาตรงสีฟ้ามาเชื่อมด้วยคำว่าและ โอเคไหมคะ ได้คำตอบเป็นช่องสีแดงนะคะ และต้องจริงทั้งหน้าและหลังใช่ไหม และต้องจริงทั้งหน้าและหลังถึงจะเป็นจริง นอกนั้นก็เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำตอบของมัน โอเคไหม ต่อไปข้อที่สาม P แล้วนิเสธ P แล้ว Q อ่า P ก็คือจริง จริง เท็จ เท็จ นิเสธ P ก็เป็นเท็จ เท็จ จริง จริง Q ก็เป็นจริง เท็จ จริง เท็จ ก็ทำตัวนี้ก่อน ทำล็อกนี้ก่อนนะคะ มันก็จะเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วใช่ไหมคะ ถ้าแล้วก็มีหน้าจริงหลังเท็จถึงจะเป็นเท็จนะคะ นอกนั้นก็เป็นจริงหมด ต่อไปก็เอาตัวสีเหลืองนี้กับสีแดงที่ สีเหลืองกับสีเหลืองนี้มาเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนะคะ ก็จะได้อะไร จริงแล้วเท็จใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นไม่มีตัวข้างหน้าที่เป็นจริง และข้างหลังเป็นเท็จเลย ดังนั้นเราก็ตอบจริงหมดเลยข้อนี้ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันนะคะ ข้อที่สี่ในวงเล็บ Q หรือนิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ R ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเห็นว่ามีประพจน์อยู่สองประพจน์คือ Q กับ R เท่านั้น เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียน ครูเอาช่องนี้แล้วกันนะคะ Q หรือนิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ R พอดีชีตคุณครูก็ทำให้นักเรียนเขียน Q ช่องหนึ่ง P อ่านิเสธ Q ช่องหนึ่ง R ช่องหนึ่งแต่ครูไม่เอาครูเอารอบรอบเดียวรวดเดียวเลยนะคะ Q ก็จะเป็นจริงสองใช่ไหมคะ แล้วก็เท็จสองนิเสธก็จะเป็นเท็จ เท็จ แล้วก็จริง จริงใช่ไหมคะ R ก็จะเป็นจริงเท็จ จริงเท็จใช่ไหมคะ R ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จ เราก็เอาตัวแรกก่อนค่ะ เชื่อมด้วยคำว่าหรือคำว่าหรือถ้ามีจริงเราตอบจริงเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวนี้เป็นจริงจริงจริงอ้าวจริงหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาตัวเชื่อมสีฟ้าที่เราได้นี้ไปเชื่อมกับ R ใช่ไหมคะ ตรงคำว่าก็ต่อเมื่อ โอเคไหมคะก็ก็ต่อเมื่อถ้าค่าความจริงเหมือนกันตอบจริงใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะได้จริงแล้วจริงก็ต่อเมื่อจริงก็เป็นจริง ต่อไปจริงก็ต่อเมื่อเท็จก็จะเป็นเท็จใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นจริง อันนี้ก็จะเป็นเท็จ นี่ก็คือคำตอบของข้อที่สี่ค่ะ โอเคไหม ต่อไปข้อที่ห้า นิเสธ Q ก็ต่อเมื่อในวงเล็บ P และวงเล็บ Q แล้วนิเสธ P ตัวนี้มีแค่สองประพจน์คือ P กับ Q เท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูหาช่องใหญ่ๆก่อนนะคะ นิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ P และ Q แล้วนิเสธ P K นะคะ ก็เติมลงไปเลยค่ะ P Q P ขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ก็ให้ P เป็นจริงจริงเท็จเท็จ ต่อไปนิเสธของมันก็จะเป็นเท็จเท็จจริงจริง ต่อไป Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จใช่ไหมคะ นิเสธของมันก็จะเป็นเท็จจริงเท็จจริง เราก็ทำตัวเชื่อมตรงถ้าแล้วก่อนใช่ไหมคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกูสีน้ำเงินแล้วกัน ถ้าแล้วข้างหน้าต้องจริงข้างหลังต้องเท็จใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นนอกนั้นเป็นจริงหมดเลย ต่อไปเราก็มาที่ตัวเชื่อมตัวที่สองในวงเล็บนี้ก็คือคำว่าและใช่ไหมคะ เชื่อมด้วยคำว่าและ จะเป็นจริงก็คือต้องเป็นจริงทั้งคู่ใช่ไหมคะ นอกนั้นก็จะเป็นเท็จหมดเลยโอเคไหมดูล็อกนี้นะคะ ดูตัวนี้กับตัวนี้นะ ต่อไปตรงสีฟ้าครูเขียนสีเดียวกันไม่เป็นไร ตรงสีเหลืองนี้เอามาเชื่อมกับคำว่านิเสธ Q ด้วยคำว่าด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อ โอเคไหมคะ เราก็จะได้อะไรคะ ก็ต่อเมื่อต้องมีค่าความจริงเหมือนกันถึงจะเป็นจริงใช่ไหมคะ ก็ดูว่าอันไหนมีค่าความจริงเหมือนกัน เห็นไหมอืมโอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่หก Q และ R แล้ว R หรือ P อันนี้มี P มี Q มี R แปดกรณีนะคะ ก็จะเขียนนิเสธเอานิเสธ วงเล็บ Q และ R แล้ววงเล็บ R หรือ P ก็ไล่ค่ะ มันก็จะเป็น P Q R ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น P ก็ต้องเป็นสี่กรณี จริงสี่กรณี เท็จสี่กรณี อ่า ไล่ไปค่ะ ต่อไป R อ่า ต่อไป Q ค่ะ Q ก็แบ่งเป็นจริงสองเท็จสอง ต่อไป R ก็เป็นจริงหนึ่งเท็จหนึ่งสลับกันไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะทำใน วงเล็บ แต่ละวงเล็บก่อน ทำตัวนี้ก่อน แล้วก็ทำตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราค่อย ได้เท่าไหร่เราค่อยเอาไปเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วอ่าทำก่อนค่ะ เอาสีฟ้าแล้วกัน และเชื่อมด้วยคำว่าและ ถ้าเป็นจริงต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงใช่ไหมคะ ปื๊ดอ่านอกนั้นเราก็เติมเท็จไปเลย เห็นไหมคะ อืม ต่อไปเราก็มาทำตัวหลังนะคะ R หรือ P อ่าลืมเขียน R นะคะ เขียน R ก่อน R ก็จะเป็นจริงเท็จ จริงเท็จ จริงเท็จ จริงเท็จใช่ไหมคะ เชื่อมด้วยคำว่าหรือเป็นเท็จ เชื่อมด้วยคำว่าหรือถ้ามีจริงกรณีเดียวก็ตอบเลยว่าเป็นจริงใช่ไหมคะ อ่า ไหมที่เหลือก็จะเป็นเท็จใช่ไหมคะ ก็เติมเท็จเข้าไป ทีนี้ก็เอาตรงที่เป็นปากกาสีฟ้านี้มาเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วก็คือหน้าจริงหลังเท็จจะเป็นจริงใช่ไหมคะ หน้าจริงหลังเท็จมีไหม หน้าจริง หน้าจริงหลังเป็นจริงไม่ใช่ หน้าจริงหลังเป็นจริงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมด โอเคไหมคะ มีค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมดรูปแบบของประพจน์นี้ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำตอบของเรา โอเคไหมคะ นี่คือคำตอบของเรา สรุปการสร้างตารางค่าความจริงหลักๆก็คือนักเรียนต้องสร้างออกมาให้ได้ว่ามันมีค่าความจริงกี่กรณีใช่ไหมคะ สูตรการหา การ สร้างตารางค่าความจริงว่ามีทั้งหมดกี่กรณีก็คือหาได้จากสองยกกำลัง n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าสมมุติว่ามีประพจน์ทั้งหมดสองตัว มันก็จะหาได้จากสองยกกำลังสองก็แสดงว่าสร้างได้ทั้งหมดสี่กรณีใช่ไหมคะ ถ้าสองยกกำลังสามก็คือหมายถึงมีประพจน์สามตัวก็สร้างได้ทั้งหมดแปดกรณี โอเคไหม ประมาณนี้ โอเคนะคะ ลองไปทำดู ถ้างงก็กลับไปดูคลิปซ้ำอีกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้